สวัสดีครับอยู่กับผม Bawchannel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Throne And Liberty นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการลงดันนะครับ วันนี้เนาะ ลง ในส่วนของดันนี้นะครับ พอดีเปิด stream กระทันหัน ดันมันชื่อว่าอะไรวะ ไอ้บอสตัวแรกนะครับบอสตัวนี้นะครับ mechanic ก็คือเวลาลงนะครับ เราจะต้อง ตีบอสไปเรื่อยๆ แล้วพอบอสล่องหนเนี่ยเราจะต้องมากดที่ดอกไม้นะครับ พยายามตีบอสให้ใกล้ใกล้ดอกไม้ให้มากที่สุดนะครับ สำหรับดันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะชื่อดันไว้ให้ ปกคลิปนะครับ ข้างบนคลิปเนาะ ตัวแรกไม่ยากครับ ตัวแรกไม่ยาก เดี๋ยวจะไปยาก ตัว สุดท้ายอะครับ ตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายจะยาก เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่บอสตัวที่2นะครับ เพื่อนมันเล่นกันเป็นหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ปกติเขาจะต้องตีไข่ก่อนที่จะไปเหยียบไข่นะทุกคน คือถ้าเราไปเหยียบมันจะปลุกลูกมา แต่ถ้าเราตีก่อนลูกมันจะไม่ออก เราจะต้องตีบอสตัวนี้นะครับ เพื่อให้ตะแกรงนี้เปิดนะครับ เราจะได้ไป ด่านถัดไปได้ แล้วก็ไอตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับทุกคน ไอตัวนี้ จะต้องคอยหลบ คลื่น wave ที่เป็น wave ของมันนะครับ จะเป็น wave ไฟนะครับ เวลา wave มาเราก็แค่กระโดดหลบแค่นั้นเองครับ มันก็จะทำให้เราเปิดตะแกรงได้ สำหรับใครอยากเล่นกับผมนะครับผมอยู่เซิร์ฟ Adidas นะครับตอนนี้ สามารถเข้ามาเล่นกันได้ นี่ ปล่อย wave ไฟแล้วมั้งนี่เห็นไหมเรากระโดดเอ้ยไม่ทันว่ะทุกคนแรงมากนะทุกคน ตายได้นะครับถ้าเกิดว่ากระโดดไม่ได้ คือมันต้องกระโดดก่อนที่ไฟมันจะโผล่มา เนี่ยมาแล้วเนี่ยอัดเกาะช่วยก่อนปึ๊บ ตีนี้เป็นกันหรือเปล่าเนี่ย กลัวว่ามันจะไม่เนี่ยกระโดดก่อนเห็นนะถ้าเรากระโดดก่อนมันจะผ่าน ดันพวกนี้จะยากตรงที่แบบว่าถ้าตี้ไม่เป็นเราจะลำบาก เฮ้ยเพื่อนตายลืมดูอ่ะ เพลินลืมดู ลืมยูให้เพื่อน นั่นตายไปแล้ว อันนี้ผมลง กับ ในเกมเลยนะครับไม่ได้ลงกับ เพื่อนหรืออะไรมันก็เลยจะดูยากนิดนึง ถ้าเรามีทีมมันจะง่ายกว่านี้ อ๋อ quest ยังไม่ครบต้องอีก4ตัว ทำไมมันจะไอ้นี้กันเหรอ มันต้อง quest ครบด้วยนะตะแกรงมันถึงจะเปิด คือถ้า quest ไม่ครบก็ต้องไปกระโดดเอาอะ จริงๆเมื่อกี้ตอนเข้ามานะครับเราจะต้อง ตีมอนไปแบบคำนวณให้ quest มันครบ8ตัวมันจะได้ตะแกรงจะได้เปิดพอดีเลย แต่ว่าตีนี้มันน่าจะยังไม่ค่อยรู้กัน โอเคอีกตัวสุดท้ายละ เรารอเพื่อนตีเราจะเข้าไปแล้วก็ไปดึงคันโยก เวลาเข้าไปเราก็ต้องไปดึงคันโยกซ้ายมือนะ เพราะว่าถ้าดึงคันโยกอ่ะไอ้ตะแกรงจะเปิดค้าง มันไหวกันหรือเปล่าวะเนี่ย อ้าวไม่ไหวกันแน่เลย แต่ละคนโอเคเปิดแล้ว เนี่ยมันจะมีเวลาเนี่ยเราต้องไปดึงคันโยกให้เพื่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับค่อยๆเลาะไป ต้องมีคนหนึ่งไปเปิดตัวนี้นะ แล้วมันจะเดินเหยียบไข่ทำไมวะเพื่อน เนี่ยมันเซ็งมากเลยนะถ้าเกิดเพื่อนเล่นไม่เป็นนะทุกคนแบบมันต้องตีไข่ไม่ได้แบบเหยียบแบบนั้น งั้นผมเดินนำหน้าไปดีกว่า จะได้ตีไข่ให้มันซะก่อน แล้วไม่มีใครเหยียบ
You helped me rescue my crew.
ไอ้บอสตัวนี้นะ
Thank you so much.
ถ้าบอสมันล็อกใครอ่ะให้เรายืนอยู่หลังเสา บอสมันจะพุ่งชนที่เสาตัวนี้นะ ถ้าใครโดนล็อกอ่ะ เอ้ยเพื่อนจะตายแล้ววะยังไม่ทัน โอ้โหเอามาทำไมเพื่อน ยังไหว เนี่ยใครโดนล็อกเดี๋ยวเตรียมตัวเลย น่ะโดนล็อกเห็นไหมเขาจะไปยืนหลบหลังเสานะครับ แล้วไม่มีใครตีลูกน้องเลยเหรอเพื่อน จะตายเลย บอกตรงว่าเหนื่อยมาก <laughs> ถ้าลงกับตี้ไม่เป็นงานนะพระจะเหนื่อยมากครับต้องคอยรีเลือดแต่ละคน ล็อกใครวะเฮ้ย เอาไม่เป็นอีกโอ้โหอยู่หลังเสาแท้ๆยังจะออกไปอีก สภาพจะรอดไหมเนี่ยพี่ เรียบร้อยร่วงไปหนึ่ง เอ้ยโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อกโดน โอเค เรียบร้อยโอเค เสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็จะไปยืนที่น้ำพุนะครับ ต้องเก็บมอนอีก2ตัว ตีไข่ก่อนเพื่อนเราแม่งมันไม่ค่อยจะรู้กันเลย <coughs> น้ำพุเปิดใช้งานแล้ว
The geyser is about to erupt!
ตรงนี้คือเราจะต้องกระโดดนะทุกคนกระโดดไปตรงกำแพงนะ หรือถ้าใครกระโดดไม่ผ่านก็รอให้เพื่อนไปเปิดเกตใหม่แล้วก็ยอมตายนะ ผมมันชอบบั๊กตรงนี้แหละ ขึ้นไปแล้ว เฮ้ยผ่านว่ะผ่านว่ะ สวย คือต้องกด spacebar 2ครั้งนะทุกคน ครั้งเดียวอาจจะไม่ผ่าน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เหมือนเดิมครับกระโดด ตรงนี้เหมือนเดิมรอกระโดด รู้สึกว่าทางขึ้นจะอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งขวา รอน้ำพุเดือด มาแล้วมาแล้ว ขึ้นไป ปิ้ว นี่เล็งไว้ทางฝั่งนี้ ไปเลยครับไปเลย ทีนี้เราจะมาถึงบอสแล้วนะครับ บอสเนี่ย มันจะมีอยู่หลายนี้นะครับหลายเฟสก็คือมันจะเราเข้าไปก่อนอื่นเราต้องมาจองดอกไม้ก่อน พอจองดอกไม้เสร็จปุ๊บมันจะมี ที่ยากๆก็คือตอนที่เป็นหนูคือ ให้เราอ่ะ กดเลขหนึ่งเพื่อมุดหนี skill บอสแล้วก็วิ่งมาเก็บดอกไม้ที่เราจองไว้นะทุกคน พยายามดูดีๆนะครับทับกันนี่คือลำบากเลย แล้วก็อีกเฟสนึงจะเป็นน้ำพุนะครับน้ำพุก็คือพอน้ำพุอันไหนที่เดือดให้เราวิ่งไปที่น้ำพุอันนั้นมันจะดึงส่งเราขึ้นข้างบนหลบ skill บอส
Let's see how long you can survive.
เฮ้ยจะตายแล้ว เนี่ยเราจะกลายเป็นหนูแล้วก็วิ่งไปหาดอกไม้ กดหนึ่งเนี่ยหลบ skill บอสปุ๊บแล้วก็ขึ้นมุดขึ้นมาเลขหนึ่งอีกทีนึง โอเคแล้วก็เก็บดอกไม้เราก็จะกลายเป็นคน ตี้นี้ไม่มีแทงหรือเปล่าเนี่ยทำไม ดูเหมือนกับบอสมันจะตีคนมั่วเลย กด Q ครับพอมีวงที่บอสปุ๊บให้กด Q ครับเพื่อบล็อก skill บอส อันนี้มันจะปล่อย สะบัดให้แดดหลบโอเค โอ้โหมึงอย่ามาเป็นภาระดิเพื่อนอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหเนี่ยคือพอเรามัวแต่ต้องจ้องเพื่อนอ่ะทีเนี้ยเราอ่ะจะตายเองทุกคนเพราะเราไม่ได้ดูเลือดของเราเองเลย บอกแล้วว่าถ้า เนี่ยน้ำพุครับวิ่งไปหาน้ำพุ เอาแล้วน้ำพุใกล้ๆไม่ไปอีก โดดปั๊บเป็นหนูวิ่งออกมาหาดอกไม้ มุด ขึ้นแล้วก็ไปที่ดอกไม้ เฮ้ยถือว่า damage ไวอยู่ทุกคนที่เรา damage ไวอยู่ คิว โอเคสวย อย่าอยู่เพื่อนจะตายเพื่อนจะแตกวิ่งมาอยู่ในวงดิเพื่อน โอ้ คิวนี่ต้องกดคิวเลยนะพอม่วงขึ้นก็กดคิว พระนี่ไม่ได้เล่นง่ายนะครับผมบอกเลย การที่จะซับเพื่อนได้ เป๊ะๆนี่คือยากนะครับมันอยู่ที่เพื่อนด้วยถ้าเพื่อนเราเพื่อนลดกันบ่อยหรือลดกันหลายตัวเราจะยิวยากมาก แล้วก็เราก็เข้าไปใกล้ใช่ไหมแล้วก็กดโล่ให้เพื่อนปุ๊บ หนึ่ง สวยอยู่ใกล้ดอกไม้โอเค สำคัญนะครับพระห้ามตายถ้าพระตายนี่คืองานหยาบครับ คิว บล็อกสวยบล็อกได้ทุกคนเนี่ยถ้าบล็อกได้ทุกคนจะสบาย อู้ แดดหนี เพื่อนจะตายเพื่อนจะตายเพื่อนจะตายกูจะช่วยใครก่อนมาเนี่ย อยู่ก่อน อย่าเพิ่งตายนะเพื่อนเรียบร้อยเดทไปแล้ว ไม่เป็นไรน่าจะไหวอยู่ คิว น้ำพุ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  อย่าตายนะจะตกไปเรียบร้อย ต่อครับต่อ เราจะต้องไปหาตรงวงกลางเพื่อเปิดโล่ให้เพื่อนอย่างน้อยก็ช่วยเพื่อนนิดนึง ดูดเป็นหนูวิ่ง หนึ่ง พอบอสจะยกไม้เท้าปุ๊บให้กดเลขหนึ่งนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทัน เวรกรรมลืมดูทุกคน เกือบไปนะ นี่ สำคัญนะคือไอ้ skill ที่เป็นลูกไฟลงอ่ะมันจะแรงมากทุกคนอย่าโดนเป็นอันขาด น้ำพุเดือดน้ำพุเดือดแล้วมาอยู่ที่บอสอีก ชิบหายแล้ว เฮ้ย รอดกันอยู่แต่ว่าอย่าตายนะเพื่อนเหลืออยู่แค่กี่คนสาม เป็นหนู ใกล้สุด หนึ่ง เสียวเสียวทุกคนเหลือ 1% สุดท้าย อัด damage เลยทีนี้ สวยโอเคเรียบร้อยนะครับ ผ่านแล้วแบบผ่านได้แบบลำบากมาก โอ้โหผมอยากได้คาถา คาถาไม่มา เนี่ยครับดันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับดัน ชื่ออะไรวะดันเนี่ยดูก่อน <laughs> มันชื่อว่า ไทรัน อิเตอร์อิอะไรสักอย่างนี่แหละดันนี้นะครับก็จะประมาณนี้ mechanic สำหรับดันนี้เนาะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็ สำหรับไกด์ดันนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ